ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sweet Dance นะคะ วันนี้อัปเดตอีกแล้วเนาะก็ ฉันปล่อยให้พวกเธอไปเกลือกันก่อนแล้วฉันค่อยมาเกลือทีหลังนะคะ นี่คือของที่อัปเดตเข้ามาวันนี้นะ เห็นเขาบอกว่าสวยมากเลย เราเข้าไปดูกัน ไม่เกี่ยว รับปรับปรุงเซิร์ฟ แล้วก็ แลก โค้ดแลกของ ชึบ ตาม step นะคะ แล้วก็งานฉลองใหม่ ฉลองเก่า อันเก่าชัดๆ มันยังไม่นั่นเลยปะโถใหม่ที่ไหนล่ะ ยังเก่าเลย ยังเก่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมสิเหมือนดำอะไรล่ะ ยังอันเดิมนะเอ้ย แต่เราสุ่มเลยไหม สุ่มเปิดประเดิมกันก็ได้มั้ง จุกๆไปเลยฮะผม อ่ะ เรียบร้อย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะ น่าจะไม่มีแล้วนะ ประจำวันน่าจะไม่เกี่ยวนะคะ เพิ่มเข้ามาน่าจะเป็นพวกไข่ ใช้จ่ายสะสม น่ารักอยู่ อุ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ รูปปกกับกรอบโปน่ารักนะ ชมพูชมพู quest active ยังเหมือนเดิม ศาลเจ้าอธิษฐานก็ตาม step นะคะ ยังเหมือนเดิม ชิมิ ใช่ จำกัดการซื้อมาอีกแล้ว อุ้ย สิ่งที่คุ้มที่สุด แล้วก็ แน่นอนว่าผลดาวตก เฮ้ยข้าน้อยลืมรับของ เอ้ย อย่างจำไม่เกลือครับ ไม่เกลือ หรือเปล่า ไม่บอก ไม่บอก อ๋อ เรายังไม่ทำมันนั่นนี่นะ ไปไหมทำไหม ไปอะค่ะ มา เราต้องมาสุ่มก่อน ก็ซื้อไปเลยสิครับ แค่นี้เอง ซื้อไปโลด ไม่เสียดายหรอกนะ ซื้อไปโลด ภารกิจเสร็จเป็นพอ แล้วเราจะสุ่มนี่ก็ได้นะ ชวิ่ง อย่าหา ทำ แล้วก็ตาม step เดิม รับของ แล้วก็สุ่มต่อ ดูซิจะได้อะไร ไอ้ยะ คุ้มค่า ที่สูญเสียไป อันนี้ login สะสมนะคะ ชุดก็ตามนี้ อีเวนต์นั้นยังไม่มาใช่ไหม เติมรายวัน โอ้ lucky กับไข่ว่ะ แพ็กสุดคุ้มก็จะมีเพชร lucky แล้วก็ไข่เนาะ ตาม step โบนัสไข่จ้า ไข่อีสเตอร์บาท อะไรเนี่ย ปานตีนำราชวงศ์ เฮ้ย ไม่ใช่ปะ มันต้องอ่านยังไงวะ อ่านบ่ช่องอีกปะเนี่ยอ่านบ่ตก ตามนี้แล้วก็เอ้ยเราได้อะไรมานะเมื่อกี้ งานฉลองปะ ล่าสมบัติตั้ง5ชิ้นแน่5ชิ้นเลยนะเว้ย ไม่ได้อะไรเลย5 <laughs> ชิ้นแต่ไม่ได้อะไรเลยอย่างว่า แล้วชุดนี้มาจากใส่ เอาไว้ก่อน สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือมาเบิ่งไข่ครับ เอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยนี่สวยอ่ะนักออกแบบเหรอไม่ใช่คืออะไรอ่ะ แม่ค้าขายของไม่ใช่ละ ไหนขอดูสตอรี่หน่อยจ้า เจ้าสาวหรือเปล่างานแต่งไม่ใช่ เขาทำอะไรวะ แล้วก็เดินออกงานกัน เดินไปแล้ว เอออันนี้ค่อยเรียบร้อยหน่อย ปาดโคตรเกลือเลย เกลือโพดอันนี้ล่ะ อันนี้ก็หรู ขอดูสตอรี่หน่อยครับ จะปิ้ง อธิบายเอาอธิบายจิบชา พูดอย่างนี้ก็มีเหตุผล อ้าวเมื่อกี้ยังอธิบายกันอยู่เลยเดี๋ยว แล้วเล่นตัวด้วยนะเพื่อเขินเขินแค่เขินแค่เขิน <laughs> น่ารัก มีความแก้เขินด้วยอ่ะแต่เกลือครับแก้เขินจริงแต่เกลือครับ เกลือฟุดเกลือฟุดฟุดแล้วจุดนี้ สักทีเหอะอันเนี้ยออกสักทีเหอะออกยากมาก เอื้อ เกลือ บาเจ้าเกลือฝุดณจุดนี้ เกลือโพด ไม่มีอะไรเลย รอบนี้ไม่น่าได้เลยปะ เหมือนไม่ได้อะไรเลยนะ เกลือจากเกลือ เกลือตามสเต็ป ไหนพวกเธอได้อะไรกันบ้างเอ่ย สำหรับซีซั่นนี้เราเกลืออีกแล้ว เอ๊ะกล่องนั้นนะเราทำเรายังไม่ได้ไปหมุนเนี่ยนะ โบสถ์แล้วก็ต้นไม้ ฟาร์มแบบตะหลิวตะเหลือกแต่ก็ได้เท่านี้ ชีวิตที่แสนจะท้อแท้นี้ โอ้โห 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 โหแล้วกล่องมายากมาก สำหรับอันนี้นะ ศึกเนี่ย เราทำเป็นโหมดนี้แล้วก็เชิญเพื่อนมา ก็น่าจะดีกว่ามันจะได้แต้มดีกว่า อันนี้สิอันนี้ก็ดีกว่า คือถ้ามีคนมาเล่นน่ะมันจะดีกว่าวุ้ย มันจะได้ไอ้ กล่องที่เราเอ้ยขวดว่าขวดที่เราสุ่มเมื่อกี้มันจะได้เยอะกว่าเดิมนะ แล้วเมื่อกี้เราได้อะไรก่อนดูซิว่าได้กี่กล่องไอ้โอ้โหได้4กล่องปะโถ ย่อยย่อยย่อยครับย่อย ได้4กล่อง โอ้เป็นท่อเฮ้ยได้3,000แล้วเว้ย ขอดูก่อนว่าวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้างคะ ชุดเก่าอะ ชุดเก่าอะเธอ มีแล้วอะ แต่รองเท้าคุ้นๆเหมือนจะไม่มีหรือเปล่า จำบ่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวข้างหน้าต้องเซฟไว้แล้วล่ะว่าชุดไหนที่เรามีแล้วบ้างนะ เพราะจำไม่ได้ เพลงใหม่มีไหม มีเพลงใหม่มา2เพลงนะจ๊ะ สามารถมาเต้นกันได้ หมดแล้วปะ น่าจะหมดแล้วนะ อ๋อ รอบก่อนมันมีอะไรวะ มันมีกิจกรรมใช่ไหม ก่อนนู่นอีกอะ ก่อนของก่อนอีกอะ ไม่มีแล้วว่า กิจกรรมมีแค่นี้อะเธอ ใช่ กิจกรรมมีแค่นี้จริง หมดแล้วจ้า ฉันก็หมดมุกแล้วว่า มันไม่มีอะไรจริงๆนะเนี่ย นอกจากเต้นเก็บขวดอะ เต้นเก็บขวดทุกวันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ก็ตามสเต็ปเข้ามา บางวันก็เข้า บางวันก็ไม่ได้เข้า สุดยอดไปเลย เจ๋งแจ๋ว อ่ะ ตามนี้นะทุกคนก็ตามสเต็ปนะคะ เข้ามา รับของแล้วก็ ฟาร์มกันต่อ ตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ ส่วนกับผมนั้น เพ่นไปดูหนังต่อ บ๊ายบาย <laughs> กำลังติด